เอาละค่ะ ขอขอบคุณนะคะท่านผู้บริหารแล้วก็น้องพาเวลและ
เป็นคอลเลคชันอะไรยังไงบ้างคะกับคอลเลคชันนี้
ก็คอลเลคชันนี้ชื่อ เอ็น วาย เจ Crazy นะครับ จริงๆก็เหมือนที่คุณเดียพูดบนเวทีเมื่อกี้ว่ามันคือการต่อยอดจาก เอ็น วาย เจ Party นะครับ จริงๆอ่ะของเราเนี่ยหนึ่งหนึ่งปีเนี่ยจะออกประมาณสี่คอลเลคชันนะครับ Party เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคอลเลคชันที่เราคิดว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ แต่ว่าตัว Crazy เนี่ยมันคือในส่วนของทีมดีไซเนอร์นะครับ เก็บเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรายังขาดอยู่ในส่วนปาร์ตี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของตัว Crazy เนี่ยจริงๆอ่ะมันคือการเปิดตัวดีไซเนอร์ของเราแบบเป็นทางการเลย คนรู้จักแต่นิยมยีนนะครับ แต่ว่าคนคนแทบไม่เห็นเลยว่าใครเป็นคนออกแบบนะครับว่าที่เราใส่กันที่อยู่ตามช็อปของเราอยู่ตามร้านของเราเนี่ยดีไซเนอร์หน้าตาเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คอลเลคชันเนี่ยเป็นตัวเปิดตัวคุณเดียคุณแหม่มนะครับที่เป็นดีไซเนอร์ของเราจริงๆ แล้วก็มันบอกความเป็นตัวตนของของของตัวดีไซเนอร์และตัวแบรนด์จริงๆเพราะว่าตัวคำว่า crazy เนี่ยผมมองว่ามันเกินกว่าคำว่ารักอ่ะมันเกินมันเกินคือมันมันเรียกว่าความคลั่งไคล้ความบ้าคลั่งกับอะไรอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ เหมือนที่เขาชอบในการดีไซน์ประมาณนั้นครับ
เอาวันนี้ได้สองหนุ่มมาร่วมสร้างสีสันในงานด้วยเป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้ก็สนุกมากสนุกมากแล้วก็ไม่คิดว่า <laughs> คนจะเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็เอ่อผมต้องแอบบอกว่าเมื่อกี้แอบเล็งมาแล้วข้างหลังคอลเลคชันแต่ละอันสวยมากจริงๆ แล้วก็มีมีหลาย ๆ ตัวที่เราก็อยากจะเล็งๆ เอฟ ไว้นะ <laughs> ก็สวยแล้วก็เห็น biker jacket ด้วย
อืม
โดยปกติเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว อันนี้ก็คือแนวเราเลย
เราก็เป็นสายยีนอยู่แล้วใช่ไหม
ใส่ยีนใส่ biker อยู่
อ่าผู้บริหารวันนี้ที่ใส่มาเป็นคอลเลคชันอะไรยังไงครับ
อันนี้ก็เป็นเอ่อคอลเลคชันปาร์ตี้นะคะ
อืม
ก็คือใส่มาในงาน Crazy ของเราก็คือแต่เอามา mix ใหม่เพื่อให้มันดูมีอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราสามารถใส่ไปได้ทุกที่แต่แล้วเสื้อตัวนี้จริงๆใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายสินค้าของเราค่อนข้างที่จะเป็นยูนิเซ็กค่ะใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย
ผู้หญิงอีกคนหนึ่งวันนี้เป็นมาในคอลเลคชันอะไรคะ
ก็ปาร์ตี้เหมือนกันก็คือเอามา mix แล้วก็ mix ทั้งเอ่อปาร์ตี้แล้วก็คอ crazy ค่ะ ก็คือมา mix กันได้หมดค่ะ
อ่ะไบรท์เองวันนี้ค่ะมาอีกหนึ่งคอลเลคชันเหมือนกันวันนี้มาในคอนเซปต์อะไรครับลูก
เป็น crazy ครับผมก็จะเป็นว่าอย่างที่พี่เขาบอกเลยว่าแบบจะเป็นลุยๆแบบ
อืม
crazy แบบคลั่งยีนอะไรเงี้ยครับคือแบบเราก็ใส่ทั้งทั้งเอ่อแจ็คเก็ตแล้วก็ใช่ใช่ครับทั้งชุดเลยครับอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถ
อืม
mix and match ได้หลากหลายสไตล์มากอย่างไบร์ทเดินเป็นสองชุดนะครับชุดแรกก็จะเป็นแบบตัวข้างในก็จะเป็นเออเป็นสเวตเตอร์แล้วก็แบบเป็นแจ็คเก็ตยีนคลุมโดยที่ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเอ่อยังเป็นสแล็กอยู่แต่ว่าก็ยังคงคอนเซ็ปต์แบบความเข้ากันมากครับก็แบบ mix and match ได้ทุกชุดเลยครับ
ไม่คู่แล้วใช่ไหม อ่ะเอาไบร์ทก่อน เอาไปกับกูเลย